สวัสดีครับพี่น้องสุขุทุกคนนะครับวันนี้มาพอกันแล้วครับช่องฮ่องป่ง Channel ครับวันนี้ก็ได้ยำแซลมอนโคตรพริกมากครับพี่น้องนะนะครับ แบบเผ็ดๆเลยครับพี่น้องนะนะครับก็อันนี้ก็เป็น น้ำยำเฮานะเอาเฮ็ดมาเรียบร้อยแล้วครับโอ้ยแบบใส่พริกนี่บ่ต้องถามนะครับว่าใส่ยังหน่วยนะนะครับ ใส่แบบหอบเลย <laughs> นะครับ มาแซ่บๆด้วยกันวันนี้มาทะเลอีกแล้วนะครับมาบรรยากาศอยู่ในบ้านนะครับเนาะเอาลาดเลยดีกว่าครับ อ่าแซลมอนโอ้ย โคตรพริกอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ผมใส่พริกเข้าไปน่าจะ บ่ได้นับนะครับแต่ว่าหลายแห้งนะครับ โอ้ยนะ เห็นแต่เขาเจ้ากินน่ะน้ำลายไหลน้ำ <laughs> นะครับ พี่ๆเพิ่นกินในช่อง YouTube เนาะโอ้เห็นแล้วแบบน้ำลายไหลน้ำก็เลยจัดเลยพี่น้องนะครับ นะ เอาเบิ้งบัดนี้ อืม แดงใจวายเลยนะครับ มาแซ่บๆเหมือนกันพี่น้องกามี ผักนะครับมีบักแตงนะครับบักแตงญี่ปุ่นเพิ่นว่านะครับเป็นผมก็บ่เคยกินเอาลองเบิ่งนะครับเพราะว่ามันกรอบดีดีครับว่าเขาว่านะครับเนาะแล้วก็มี พริกหวานนะครับพริกหวานมาหน่อยนึงแล้วก็คะน้านะครับคะน้าแล้วก็ตามด้วยผักสลัดนะครับ กับมะเขือเทศเนาะมะเขือเทศหน่อยนะครับนะพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกันเว้าหลายบัดนี้ ใส่อันนี้ดีกว่า ใส่ไม้ตะเกียบด้วยครับบ่ได้ใส่เทื่อหลายมามื้อนี้ จัดเลยอืม โอ้นะ เนื้อ งามๆเลยครับเด้อเนื้อนี่ ล้อมกันนะเห็นเด็กเขาเจ้ากินมันกันนะ อืมกันนะ พี่น้อง <laughs> อืม แซ่บของแท้แล้วครับพี่น้อง <laughs> อืมไหลหล่นแล้ว น้ำจิ้มครับ น้ำจิ้มเฮ็ดเองนะครับเด้อใส่ปลาร้าเข้าไปนัวใส่กันเลย อืม บ่ได้กินโดนหลายนะครับ แบบนี้เอา กัดนี่ก่อน กัดขนาดก่อนนะ อืม ครับนะ สดน้ำก่อน ช่วงนี้มีขนมจีนไหมครับเด้อ ขนมจีนอยู่ในนะครับ ตอนบางไงหนึ่ง มันเนาะ ตอนบางไงหนึ่งเนี่ย อืม ช่ำขนาดช่ำๆเผ็ดๆ กินใบกันนะ อืมโคตรพริกนะครับด้วยใส่แบบหลายเลยพริกครับ โอ้ <laughs> อืม เอาไม่ไก่เลย ตักพริกสีกันนะ เยี่ยมเลย ต้องใส่ปลาร้านัวนะพี่น้อง นัวดีขนาดเด้อนะ อืม จักส่วนจักไม่ได้เกียบแนวเอา อืม พักขนาดมัน อืมหน่วยดีกว่าหน่วยใหญ่ๆ แกงญี่ปุ่นครับกรอบกรอบ เอาไปลองเบิ่ง กินกับแซลมอนมึงดู มันจะเป็นไง คืออยู่ โอ้ย แสบคอแล้ว จำนะครับเนาะ แดงก็จะอิ่มแล้ว อืม ไม่ได้กินโดนแล้วครับให้มัน ตอนแรกผมมันจะมาตำ จำของแสบเหมือนกัน อืม อืม บ่ได้กินเผ็ดมาดุนละ ไม่ได้จัดให้เผ็ดนะครับ แกงแซ่บครับพริกแกง อืม ผักขนาด ผมเอาข้าวปุ้นไป ข้างล่างครับ ขนมจีน ดึงมันมาก่อน <laughs> ขนมจีนนะครับเด้อ ใส่ขนมจีนไปเนี่ย อืมไปเนี่ย กันนะขออนุญาตนะครับเด้อ อืมเฮ็ดถ้วยน้อยพด ใส่ถ้วยน้อยพดครับ อือ โอ้บ่ได้กินโดนหลายครับแซ่บเด้อครับเด้อ แซลมอนนะครับโอ้ย โทษนะครับเด้อให้เบิ่งกันว่ามันสดขนาดไหน สีสดใสเลย อือหือ รวมคำเดี๋ยวว่า อืม แซ่บของแท้แล้วครับพี่น้อง <laughs> ยำแซลมอน โคตรพริก <laughs> ลองมึง เดี๋ยวดูก่อน เห็นในพี่มันกินนะ ตอนใหญ่เลย อือ อืม ส่งเลย ทิชชู่นำนะครับ <laughs> เกือบลืมทิชชู่ โอ้ยตอนว่ะ ตอนครับพี่น้องนะ <laughs> ตอนบางไงหนึ่ง โอ้ย เนี่ยครับ แซ่บขนาดว่ะ แซ่บของแท้เลย อืม ใส่กันนะ <laughs> ไม่หมดสาใจครับ <laughs> ใส่กับอีกันนะ จะกระเพชรดู ในการขนาดว่า น้ำจีนแล้วกัน มันมีคนกินนะครับ เผ็ด หวานนะ เจ็บนะครับ ผมเจ็บอยู่ไต อืม คักขนาดเลย เมื่อก่อนนั้นบ่กินใบมันแก่นะครับเด้อ ไม่ว่ากันขนาด กินก็มึกเหมือนนั้น มี เอฟ ซี มันถามนะครับ เอฟ ซี มันถามว่าคือบ่กินใบเห็นว่ามันแก่ <laughs> แต่เห็นอ่อนกินได้อยู่ครับ อืม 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 แซ่บมากแม่ แซลมอนเนาะ เอาท่าแล้วมันจะ ติดใจเลย โอ้โห เผ็ดได้ปะเนี่ย อืม เผ็ด ส่งกันน้ำกันเลย อืม คักครับ เนี่ย อืม เผ็ดหูหลูบเลยพี่น้อง <laughs> ตอนไทย หมดเลย นี่ไปกินบ่กินนะครับ <laughs> หมดก่อนมันเผ็ดครับ กินหมกแตงแค่อะไรกันนะไม่ว่ากัน อืม เผ็ดขนาดครับ อืมเผ็ดครับ อ่ะครับคลิปนี้เอาซ้ำนี่ก่อนนะครับเนาะกะ ตำแซลมอนโคตรพริกนะครับเผ็ดของแท้แล้วครับพี่น้อง <laughs> นะครับ เทิงแซ่บเทิงเผ็ดนะครับ กะต้นโดนเทือได้กินนะครับกะมีแฟนคลับเพิ่นขอมาเนาะเป็นว่าตำแซลมอนให้แน่ให้เบิ่งแน่เพิ่นว่ากะอันนี้ก็เอามาลองมาเบิ่งก่อน อ่ามามาย่ำเบิ่งก่อนนะครับกะแซ่บของแท้แล้วครับพี่น้องนะครับ กะขอบคุณนะครับเนาะขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องฮ่องป่ง Channel ขอบคุณทุกๆการสนับสนุน ตลอดมานะครับเนาะ ฝากคือเก่าครับพี่น้องฝากกดติดตามหรือว่ากด subscribe กดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนำครับพี่น้องเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป ขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับไปพบกันคลิปหน้านะครับเนาะสวัสดีครับ